สวัสดีทุกคนสวัสดีเดเด ทำอะไรกันนี่ สวัสดีครับ
ระเบิดเสีย
สวัสดีครับ ใส่เหมาะเสียเหมาะเสีย
อยู่ในคุ
เหมาะเสีย
เราจะมาแข่งทางตรงนะครับ
โอ้
มีปลาดุกด้วย
จับเอาเนื้อใดนี่จับเอาหนี
ตกเอาเหรอวะ
ตกเอาเลยหนี
ใช่นี่
ตกเนื้อใด
ตามคลองนี่
เฮ้อเก่งว่ะ
เฮ้ยทำไมมันนอนหงาย
นี่บ่
มันนอน
เบ็ดจักโต
เบ็ด4 ตัว
เบ็ด4 ตัว
นี่ตก
ว้าว
งานได้
ตัวไหน
ปลาตัวใหญ่
เฮ้ยไม่ใช่ตัวน้องน้อยน้องกลัวพ่อนั่นน่ะ
น้องกลัวพ่อ
<laughs> เฮ้ยอุ้ยนี่เฮ้ยคุบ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 
นี่แหละตก
คุบคุบคุบ ได้ปะ
ไม่ได้
โธ่ น้ำไหลเนาะน้ำหลาก ช่วงนี้ได้ปลา เนี่ย
ยังไม่ได้เลย
ยังไม่ได้ เฮ้ยวะเก่งวะ นี่น้ำปลาน้ำไหลน้ำหลากนะครับ อยู่เนี่ยคลองหน้าบ้านนี่แหละนะครับอยู่คลองหน้าบ้านนี่
แถวนี้ยังมี
ได้ปลาเฉยเลย หาสวิงมา เอ้า น้ำรั่วได้นี่ บุ น้ำลุน้ำลุน้ำทะลุนี่ น้ำซอดหู น้ำทะลุทุละ ตรงนี้นะหรือไอ้ที่เก็บฟางออกน่าจะดีนะทำเป็น ไอ้นั่นค่อมเนาะ ค่อมคลองเนาะแบบว่า ก็จะดีอะ ทำแบบที่นั่งค่อมคลองเพราะแต่ก่อนมันเป็นที่นั่งที่ผมทำไว้นะครับ นี่ทำแค่ตรงนี้ เดี๋ยวต่อไปจะทำแบบค่อมคลองเลยเป็นใหญ่ๆ เป็นกระท่อมเป็นเถียงเนาะเอาไว้ให้เด็กน้อยเขานั่งเล่นกันนอนเล่นกันกลางวันนะ อยู่ใต้พุ่มไม้นี่น่าจะดีด้วยนะนี่ เพราะว่ามันบรรยากาศมันได้นะร่มตรงนี้นี่ ตรงข้างบ้านผมนี่ตรงหน้าบ้านนี่ พุ่นกระทุ่งไร่ทุ่งนา ส่วนนี้ก็ปุ๊บไปหน้าบ้านนี่หน้าบ้านพ่อนี่ นี่หน้าบ้านพ่อนี่ ใช่ใช่
ปลากิม
หลุดล่ะ
รู้เลย
ใช่
พ่อปลากิม
โอ้ ปลากิมคืออะไรปลากัดเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ปลากัด
ญาติประกาศ
อย่าปลากัด ปลากิม
กิมจองอึน
ปลากิมไก่เตา
ปลาฉลาม
ไม่ใช่เหรอ <laughs> ปลากิมปลากิมปลากิม
ใช่
ไส้เดือนเกี่ยวเหลือไหม เหลือตัวเดียว ได้ปลาดุกด้วยพอเอ่ย
เหรอ
<laughs> มีปลาดุกด้วย
ปลาดุกด้วยเนาะ
พ่อน้องกลัวพ่อแล้วนะ
พอลองเปิดดู
<laughs>
มันจะมีปลาดุกตัวหนึ่งอ่ะซ่อนอยู่
ปลาดุกด้วยปลาซ่อนด้วยเหรอ
ใช่ ปลาดุกซ่อนอยู่ในปลาซ่อน
ไหนล่ะ ไหนปลาดุก
ปลาดุกอยู่ไหน
เอาไปปิ้งเนอะปิ้งกินกับตำมะฮุงส้มตำ
นี่ไงปลาดุกปลาดุกปลาดุกนี่ นี่นี่นี่อะไรวะนี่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 
อ๋อมีปลาดุกตัวน้อยๆ
นี่นี่
<laughs> เดี๋ยวมันออกไป น้องกลัวน้องกลัว นี่ครับ ก็คือการหาอยู่หากินของเด็กบ้านละได้หรือเปล่า หลุดซ้ำ หลุดเฉยเลย นี่นี่นี่ตรงร่องน้ำไหลนี่เพราะว่า น้ำมันจะไหลตลอดตรงนี้นะครับ น้ำมันล้นมาเรื่อยๆนะครับ จากด้านบนนู้นน้ำมันแล้วก็ไหลลงนามันก็ล้นมาล้นมา ถึงฝนไม่ตกมันก็จะล้นมาเรื่อยๆนะครับ ไหลตรงนี้ก็เป็นคลองน้ำ ไหลทะลุลงไปนู่นออกไปถนน นี่ บรรยากาศบ้านไร่บ้านนาทุ่งไร่ทุ่งนาของเฮากับกิจกรรมของเด็กๆนะครับ เนี่ย เยี่ยมเลย นี่นี่นี่
อุ้ยลูกคอกตอด
ปลาลูกคอกปลาลูกคอกเลย
ปลาช่อนเหรอ
ลูกคอกตอด
ปลาช่อน
ปลาช่อนเลย
นั่น
ลูกปลาลูกปลาคอ นู่นนะลูกปลาคอ
ลูกคอกปลาคอเจอ
อุ้ย
แม่มันจะอยู่แถวนี้แหละอยู่วนๆเวียนๆแถวนี้แหละ
อุ้ยแม่มันอยู่แถวๆนี้
นั่นนั่นนั่น
นั่นนั่นนั่น
นู่นรู้เปล่า
อู้ไปนู่นละ
ให้เบิ่งเฉยๆ
เอาได้ด้วยนี่ไงโอ้ยหลุด
มีอีกประเด็น พอละเยอะปล่อยมันนะ
ได้ละเอ้าหลุด
อ๋อแสดงว่านานี้นะตอนเกี่ยวข้าวนี่ปลาเยอะเลยทีนี้
ใช่ไง
ปลาเต็มเลย
ได้ไหม
บ่ได้ดอก
เฮ้ย
มันจิ๋วเกิน
ปลาลูกคอกหรือ ลูกปลาช่อนนะครับลูกปลาคอ อยู่ตามนานี่ครับ เอาไว้รอเกี่ยวข้าวนะ คือซิมีหลายอยู่ได้ปลาอยู่นี่
โอ้ยดูดูมาดูมา
ปลาคอปลาดุกเต็ม
โอ้ดูมาดิ
เยอะนะ
จะข้อที่สี่แล้ว มันมีสามข้อเจ็ดปลา
อะไร
โอ้
ปลานะ
อันนี้ข้อที่สี่
ลูกปลากัดด้วย
ฮามี่ยาย
มี
มีเหรอ
มี
นี่ฮะ
มีเอาให้ยาย
อ๋อยายเอา ครับ ไป